มมากเลยยั่วยวนใจมากเลย หิวระเฮ้ยหิวระเฮ้ยมาทอดส้มปลาโดกินกันละเฮ้ยหิวระเฮ้ยหิวระเฮ้ยมาทอดส้มปลาโดกินกันละเฮ้ย นี่ครับพี่น้องส้มปลาชะโดครับทำเองสูตรอุ๊ชิตับ นี่ครับ มือเดียวครับแกะยางยืด <laughs> ทุลักทะเลหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ครับกำลังตั้ง น้ำกระทะเดือดเดือด ชูชาวชูชาวชูชาว มาเด้อผู้ใดอยากกินส้มปลาโดเด้อ นี่ครับ แกะมาแล้วครับนี่ครับ ตอนบักใหญ่ ส้มปลาชะโดทำเองอะพี่น้อง ใส่ไปเลยทอดไปเลยแซ่บไปเลย รับรองสูตรนี้เด็ดครับนี่ครับ โอ้ยเนี่ย แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อแซ่บเด้อนี่ครับ ส้มปลาชะโดทอดสูตรอุ๊ชิตับ หาเองทำเองกินเองนักเลงพอ เฮ้ย อยากสิว่าวเฮ้ยดูเช้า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  แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ผมทำเสร็จประมาณน่าจะหนึ่งอาทิตย์ครับแช่ตู้เย็นไว้ ไว้กินเรื่อยๆครับเหลืออีกประมาณสี่ห่อใหญ่ๆ นี่ครับ ก็ได้แบ่งไปทางพี่ๆทางหนึ่งเก้าหนึ่งไป สองสามกำปั้น <laughs> ไปแบ่งกันกินครับ สูตรอุ๊ชิตับ ทำปลาส้มปลาชะโดนี่ครับพี่น้อง หาเองกินเองทอดเองกินเองนักเลงพอ นี่ครับอุ้ยเช้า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 เลยพี่น้องเอ้ยดู หอมแตะจมูกหอมกระเทียมหอม เอ่อพริกไทย แซ่บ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 อร่อยอีกแล้วอุ๊ชิตับอร่อยอีกแล้วเนี่ยส้มปลาชะโด สวยงามตามท้องเรื่องครับพ่อแม่พี่น้องหอมมากเลยยั่วยวนใจมากเลยมาเด้อใครอยากกินเอ่อปลาส้ม ชะโดของอุ๊ชิตับมาที่บ้านอุ๊ชิตับเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวดูกระเทียมครับกระเทียมมันแตก ข้างๆใส่กระเทียมหลายอยู่ครับ ใส่หลายอร่อยหลายครับใส่เยอะอร่อยเยอะครับพี่น้องนี่ครับ อร่อยครับผม ครับผมเช้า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 โอ้โหนี่ครับผมแม่พี่น้องส้มปลาโดกำลังเหลืองอารามนี่ครับจับเองหาเองทำเองทอดเองกินเองนักเลงพอนี่ครับพี่น้อง เหลืองอารามแล้ว แซ่บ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 ผมแม่พี่น้องเอ้ยดูครับ ส้มปลาโดของอุ๊ชิตับ พี่น้องดูดิ แซ่บแซ่บแซ่บ อีกนิดนึงพี่น้องอีกนิดนึง เด้อใครอยู่แถวนี้มาเด้อใครอยากกินส้มปลาโดของอุ๊ชิตับก็ตามมาที่ร้านอุ๊ชิตับเลยครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์บ้านประทัดบุตำบลประทัดบุ อร่อยไม่อร่อยก็ ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสะเด็ดสะเด็ดสะเด็ดน้ำมันก่อนพี่น้อง ใส่ขาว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  เหลืองกำลังน่ากินเลยครับ ส้มปลาโดอุ๊ชิตับ แซ่บพี่น้องแซ่บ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  นี่ครับใส่ชามเรียบร้อยเบลอเบอเทิมเลยนะ เดี๋ยวหักครึ่งให้ดูครับดู ดูเด้อพี่น้อง ดูครับ เฮ้ย ไม่อยากซีว่าว ดูครับ ซิมพี่น้องขอซิมซิมซิมนี่ซิมให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้องอู้ร้อนร้อนร้อน ขอเป่าหน่อย โอ้โนโนโนโอ้โหเกือบเกือบดีตกใส่มือ ก็เป่าหน่อย อืม เปรี้ยวพอดีพอดี แซ่บพี่น้องกินข้าวเหนียวอร่อยนักเลยอืม โอเคครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยครับเดี๋ยวจะมาทอดปลาส้มให้ทำกันเนาะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ